นะครับ
อ้าวก็ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ครับ
พี่สุประชัย
ฮะ
ผม
ฮะ
พี่ๆนักวิเคราะห์
ฮะ
ผู้บริหาร บริษัทหลักทรัพย์
ครับ
พี่ๆผู้จัดการกองทุน
อือฮึ
ตลอดจน พี่ๆนักลงทุน
ครับ
นะก็ ผมว่ามีโอกาสสูง
<laughs> มีโอกาสสูง
มีโอกาสสูง
ครับ
นะที่เราจะต้อง ทำงานกัน เพิ่มขึ้น
เออเออ
แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะ
อ่าฮะอ่าฮะเออ
ผมมองเป็นเรื่องดี
ครับ
คือมีกรณีที่ล่าสุดเนี่ย ทางคุณภากรปีตะธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยนะครับว่าตลาดหลักทรัพย์ อยู่ระหว่างการศึกษา ขยายระยะเวลาในการซื้อขายหลักทรัพย์ เพิ่มขึ้นหลังจากได้มีการหารือ กับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเมื่อผลการศึกษาแล้วเสร็จ ก็จะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็น กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตลาดทุน เบื้องต้นตลาดหลักทรัพย์ไม่มีปัญหาติดขัดอันใด ในการที่จะปรับเพิ่มเวลาการซื้อขายหุ้น เพราะระบบของตลาดหลักทรัพย์นั้นเกือบจะสามารถเปิดให้ซื้อขายได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนจะได้ประโยชน์จากการขยายเวลาการซื้อขายอย่างไร
อือฮึ
โดยการซื้อขายของตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะ ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยต้องนำเอาผลการศึกษาที่มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ที่แตกต่างกันไปมาพิจารณา แต่ก็ขึ้นอยู่กับช่วงที่ขยายเวลานั้น ตรงกับตลาดเอเชียยุโรปหรือว่าสหรัฐหรือไม่อย่างไร โดยมูลค่าการซื้อขายก็จะมาจากนักลงทุนที่แตกต่างกันเช่นช่วงเช้าอาจจะมาจากนักลงทุนกลุ่มเอเชีย ส่วนช่วงเที่ยงก็จะเป็นกลุ่มเอเชียกับยุโรป แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นกลุ่มยุโรปซึ่งก็ต้องดูว่ากลุ่มนักลงทุนไหน
อือฮึ
จะได้ประโยชน์สูงสุด
อืมนะครับอันนี้ก็ในมุมของคุณภากรปิตะทวชัย กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อการขยายเวลานะครับเพื่อนะฮะก็แน่นอนนะครับมันก็มีหลายส่วนนะครับเรื่องของการสอดคล้องกับเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเปิดเนี่ยมันเปิดช้านะถ้าเทียบกับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราได้เห็นนะอย่างฮั่งเส็งฮ่องกงหรือว่า ตลาดหลักๆอย่างที่เกาหลีใต้เนี่ยฮะคือเราเปิดช้าแต่เพราะนั้นเราเปิดปุ๊บเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราตอบรับไปช้ากว่าคนอื่นอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งแล้วก็หรือว่าตอนเย็นเนี่ย
ครับ
เราปิดเร็วไง ยุโรปเปิดมาแป๊บเดียวเราต้องปิดละเพราะฉะนั้นการซึมซับรับข้อมูลต่างๆมันเลยดูแล้วเหมือนกับเราเนี่ยมีเวลาน้อยเกินไปหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นที่มาของการที่จะมีการทบทวนเรื่องของการขยายเวลาการซื้อขายหุ้นนั่นเองนะครับนะฮะ
ทีนี้มีข้อมูลไหม
ครับ
ว่าแต่ละตลาดเนี่ยตลาดอื่นๆที่ว่า
ครับ
เขาซื้อขายอะไรกันอย่างไร
นะครับก็มีนะครับเพราะว่าถ้าดูจากเบื้องต้นนะครับเอาเทียบเป็นตลาดที่เป็นตลาดหุ้นที่เป็นตลาดหุ้น กำลังพัฒนากับตลาดหุ้นกับที่พัฒนาแล้วหรือว่าตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยปรากฏว่าโดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยเขาเทรดกันประมาณ5ชั่วโมง
ครับ
5ชั่วโมงต่อวันนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเอาเบื้องต้นของเราเนี่ยเทรดอยู่ประมาณ4ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเทียบกับอย่างจีนเนี่ยก็4ชั่วโมงอินเดียเนี่ย6ชั่วโมง15นาที มาเลเซียนะครับ6ชั่วโมงอินโดนีเซียเนี่ย4ชั่วโมงครึ่งเท่าเราฟิลิปปินส์เนี่ย4ชั่วโมงครึ่งเกาหลีใต้6ชั่วโมงเวียดนาม4ชั่วโมง15นาทีอันนี้ถ้าเทียบเคียงในตลาดหุ้นที่เรียกว่าตลาดหุ้นเกิดใหม่
เป็น emerging market
ใช่
ค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก5ชั่วโมง
ครับ 5ชั่วโมง5ชั่วโมง
นะที่เท่ากับบ้านเราเลย
ครับ
ก็จะมีอินโดนีเซีย
ครับ
กับฟิลิปปินส์
อ่า
ใกล้เคียง น้อยกว่าเรา15นาทีคือเวียดนาม
ครับ
แต่ที่มากกว่าเรา
อือหือ
ก็จะมีอินเดียอันนี้อินเดียไป6ชั่วโมงกว่า
6ชั่วโมง15นาที
มาเลเซียก็6ชั่วโมงเกาหลีใต้6ชั่วโมง
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ถ้าไปเทียบกับตลาดหุ้นที่พัฒนาแล้ว
ครับ
เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ได้แสดงถึงเจตนารมณ์
อือหือ
แล้วก็ที่ผ่านมาตลอดช่วงหลายปีก็ต้องถือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้น
ครับ
มีพัฒนาการนะครับสำคัญเกิดขึ้น มาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ ในเรื่องของอุตสาหกรรม
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุน
ครับ
นะฮะก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา
อ่า
มีเทคโนโลยี
อ่า
มีนวัตกรรมที่ถูกนำมาใช้
ครับ
นะฮะก็ทำให้วันนี้เองเนี่ยเราก็ต้องมองไปข้างหน้า
อือหือ
ว่าแม้เราเองจะยังอยู่ในกลุ่มของ emerging market
ครับ
แต่ด้วยศักยภาพ
อือหือ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นขนาดเศรษฐกิจ
อืม
หรือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด
ครับ
คือ market capitalization
อือหือ
และความนิยม นะฮะของนักลงทุนทั่วโลกที่ก็มีเข้ามาลงทุนในบ้านเรา
ครับ
นะฮะอย่างต่อเนื่องแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีแรงขายแต่อันนี้
อือหือ
อย่าเพิ่งไปนับนะ
อ่า
ดูเทรนด์ใหญ่
ครับ
ของเราเนี่ยเป็นตลาดที่ต้องถือว่า popular
อ่าอ่าใช่
ในกลุ่ม emerging market
อืม
ฉะนั้นแล้วเราจะไปเทียบกับ emerging market อื่นๆอย่างเดียวคงไม่ได้
อ่าอ่า
ต้องมองภาพไปข้างหน้า
อ่ามองไปข้างหน้า
นะฮะฉะนั้นไปเทียบกับ develop market คือตลาดที่พัฒนาแล้วเป็นอย่างไร
ครับก็ซื้อขายเฉลี่ยนะฮะวันละ7ชั่วโมงด้วยกันคุณฮะ บ้านเรา ตลาดเกิดใหม่เฉลี่ย5ชั่วโมงแต่ตลาดพัฒนาแล้ว7ชั่วโมงนะครับ7ชั่วโมงน่าสนใจนะครับของเราเนี่ยถือว่าถ้าเอาง่ายคือเวลาเทรดน้อยกว่าของเขาเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง30นาทีนะครับหลักๆนะฮะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย6ชั่วโมง30นาทีนะ ญี่ปุ่นนี่5ชั่วโมง ออสเตรเลียนะฮะ6ชั่วโมงนะครับ ฮ่องกงนี่5ชั่วโมง30นาทีสิงคโปร์เนี่ยใกล้ๆบ้านเรานะ8ชั่วโมงครับเทรดนะครับอังกฤษนี่8ชั่วโมงครึ่งฝรั่งเศส8ชั่วโมงครึ่งเยอรมนี8ชั่วโมงครึ่ง นะฮะอันนี้ถ้าดูแล้วยุโรปนี่8ชั่วโมง อัพทั้งนั้นเลยนะ เลยเวลาเทรดของในฝั่งของยุโรปนะครับ
หรือถ้าจะเอาใกล้ๆบ้านเราอย่างสิงคโปร์นี่ก็8ชั่วโมงใช่ไหม
8 ชั่วโมงครับ
สิงคโปร์เขา8ชั่วโมงอังกฤษ8ชั่วโมงครึ่งฝรั่งเศส8ชั่วโมงครึ่ง
อืม
เยอรมนี8ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
อ้าว ทีนี้ ไปดูความเห็น
ครับ
ของ stakeholder
อือหือ
ผู้มีส่วนได้เสีย
ครับ
ก็แยกกันเป็นกลุ่มๆไปนะฮะ
ครับ
เอาทาง ท่านนายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนก่อนไหม แล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหาร
อ่า ครับ
ของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ด้วยคุณไพบูลย์ นลินทรางกูล
ครับ
ท่านมีความเห็นอย่างไร
เขาบอกว่าระยะเวลาในการซื้อขาย ตลาดหุ้นไทยขณะนี้ถือว่าดีอยู่แล้วจากการที่เปิดช้ากว่าตลาดในเอเชียข้อดีก็คือการได้เห็นเทรนด์ของตลาดต่างประเทศก่อนแต่ข้อเสียก็คือการถูกอิทธิพลจากตรงนั้นมากำหนดทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะครับแต่หากต้องขยายเวลาก็สามารถลดเวลาการพักช่วงบ่ายลงเล็กน้อย ได้เหมือนกันนะครับ
แต่ส่วนตัวก็คือมองว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะครับ
นะฮะภาพกว้าง
อือฮึ
คุณไพบูลย์เนี่ยท่านมองว่า ชั่วโมงซื้อขายนี่ดีอยู่แล้ว
ครับ
นะ อย่างของเราเปิดช้ากว่าตลาดอื่นๆในเอเชีย
อือฮึ
ข้อดีคือเราได้เห็นเทรนด์
ได้เห็นเทรนด์เขา
ตามที่บูรพากับสุประชัยก็มารายงานกันในทุกเช้า
<laughs>
นิกเกอิเป็นยังไง
ครับ
คอสปีเป็นยังไง
อืม
ห่างเสงสเตรทไทม์
ครับ
นะฮะ จาการ์ตาคอมโพสิต
อืม
มะนิลาคอมโพสิต เราได้เห็นเทรนด์แล้วเพื่อจะมาคาดคะเน
อ่า
แต่ท่านก็บอกว่าข้อเสียเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราไม่ใช่ผู้นำเทรนด์
อ่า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 
เราถูกเทรนด์นั้นเนี่ยมากำหนดทิศทางของเรา
อ่าใช่ใช่
นะฮะอันนี้คือความเห็นของคุณไพบูลย์
ครับ ครับ
ต่อไปดูความเห็นของ
อ่าฮะ
กองทุนกันบ้าง
ครับ
ในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุน และในฐานะผู้บริหารบลจ.กรุงไทยคุณชวินดาหานรัตนกุล
ครับ
ท่านมองอย่างไร
ครับเขาบอกว่าอยากให้การซื้อขายของหุ้นไทยเป็นไปตามมาตรฐานสากลเนื่องจากก็การเพิ่มเวลาการซื้อขายหุ้นเนี่ยจะมีผลกระทบในหลายส่วนนะครับที่จะต้องหยิบยกมาพิจารณาด้วยนะครับเพราะหลังจากจบจากการปิดการซื้อขายแต่ละวันเนี่ยจะมีการปิดบัญชีลงทุนในแต่ละวัน จึงจำเป็นต้องขยายเวลาด้วยเช่นกันตราบใดที่ยังไม่มีระบบดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพเข้ามาช่วย ต้นทุนย่อมเพิ่มขึ้นตามมาด้วยและอาจส่งผลไปอีกหลายๆด้าน ส่วน เป็นหลายๆส่วนดังนั้นนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องนำมาหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปคือถ้ามองในภาพกว้างคุณชวิดาก็มองว่ามันก็ควรเป็นไปตามมาตรฐานสากลในแง่ของเวลาเทรดแต่ว่ายังมีความเป็นห่วงเนื่องจากว่ามันจะกระทบไปหลายๆส่วนที่เนื่องจากว่ามันตลาดหุ้นปิดเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นมันจะต้องมีกระบวนการต่างๆในแง่ของการปิดบัญชีด้วยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยพร้อมหรือเปล่านั่นเองนะครับนะฮะ
ต่อเนื่องไปดูความเห็นจากอันนี้เป็น ทาง นักวิเคราะห์อาวุโส
ครับ
และท่านเองเนี่ยก็ต้องถือว่าอยู่ในสายงานวิจัยหลักทรัพย์มา
อือฮึ
หลายสิบปี
ครับ
คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม ตำแหน่งนี้คือรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัย จากบล.เอเชียพลัส ก็ระบุว่าแนวคิดการขยายเวลาซื้อขายหุ้นนั้น อาจจะมีข้อเสียเช่นผู้ประกอบการธุรกิจหลักทรัพย์ ก็มองว่าหากขยายเวลาจะมีต้นทุนเพิ่ม แต่ประโยชน์ที่ได้จะคุ้มค่าหรือว่าสมดุลหรือไม่นั้น อันนั้นเดี๋ยวต้องไปพิจารณากันแต่ว่าข้อดีเนี่ย
อือฮึ
จะทำให้มีปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้น
ครับ
ส่วนจะทำให้ต่างชาติสนใจตลาดหุ้นไทยมากขึ้นหรือไม่นั้น ต้องดูว่าเวลาที่ขยายไปทับซ้อน กับช่วงเวลา ของตลาดหุ้นประเทศไหนด้วยหรือเปล่า
อืม
ก็คงจะต้องมีการศึกษาระยะเวลาก่อนว่าจะไปขยายกันอย่างไร ส่วนจะได้ลูกค้าต่างประเทศในโซนไหนเข้ามานั้น
อือฮึ
ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรอบ
อือฮึ
ของเวลาใหม่
ครับ
ที่จะมีการกำหนดกันออกมาด้วย
อืม
ภาพกว้างของพี่เทิด
ครับ
เนี่ยนะฮะก็มองว่าจะมี ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแล้วมันจะได้คุ้มเสียหรือไม่แต่ข้อดีพี่เทิดมองว่าจะมีปริมาณการซื้อขาย
อ่า ครับ อ่า
ที่สูงขึ้นกว่าเก่า
อ่าใช่นะครับ
อีกหนึ่งความเห็น
ครับ
นะฮะจากนักลงทุนรายใหญ่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
อือฮึ
stakeholder
ครับ
คุณวัชระแก้วสว่าง
ครับ
หรือว่าเสี่ยป๋อง
อือฮึ
พี่ป๋องว่ายังไง
ครับพี่ป๋องก็มองไว้ในประเด็นนี้น่าสนใจนะครับว่าในแง่ของการเทรดขยายเวลาเทรดในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าก็ยังมองว่าจริงๆแล้วหากว่ามีการแนวคิดขยายขึ้นจริงเนี่ยครับก็แน่นอนแล้วครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของนักลงทุนด้วยนะครับว่าเรื่องของการขยายเวลาตรงนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าอาจจะ ด้วยความเป็นนักลงทุนน่ะอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากนักนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า แต่ละ คนน่ะหรือว่านักลงทุนแต่ละคนจะบริหารจัดการเวลาของตัวเองนั่นเองนะครับนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับ
ก็ นักลงทุนเป็นคนกำหนด
ครับ
เวลาซื้อขายของตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่
ฉะนั้นเสี่ยป๋องเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาละจะขยายหรือไม่ขยาย
ครับ อือหือ
ส่วนตัวนี้รู้สึกเฉยๆ
ใช่
รับได้หมด
ครับ
นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วอย่างตัวเสี่ยป๋องเองกำหนดว่า
อือหือ
วันวันหนึ่งเนี่ย
อือหือ
จะทำงานกี่ชั่วโมง จะซื้อขายยาวนานเท่าไหร่
ใช่ ครับ
นะก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่ตลาดหลักทรัพย์
อือหือ
คุณพิชัยเลิศสุพงกิจ
ครับ
อีกหนึ่งท่านในฐานะผู้บริหารโบรกเกอร์
ครับ
ว่ายังไง
ครับก็มองว่าการขยายเวลาเทรดตัวนี้ถือเป็นเรื่องดีนะครับในมุมมองของพี่ชัยเนื่องจากว่าการซื้อขายของหุ้นไทยเนี่ยถือว่าควรจะมีจริงๆเราควรจะเปิดเร็วขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะได้สอดคล้องกับในตลาดภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกฮะพวกฮ่องกงสิงคโปร์ต่างๆเดี๋ยวนี้นะครับและที่สองคือ ควรจะปิดช้าลงเพื่อให้สอดคล้องกับตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปที่เขาเพิ่งเปิดนะครับอันนี้ในมุมมองของคุณพิชัยนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยคุณพิชัยมองว่าเรามี product หลายตัวที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดช้าเกินไปหรือปิดช้าเกินหรือปิดเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้มันมีความอั้นของข้อมูลที่จะเทรดก็เทรดไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าของเราปิดไปแล้วแต่ความเคลื่อนไหวมันมีเกิดขึ้นอยู่ใน product ต่างๆนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยคุณในมุมของคุณวิชัยก็มองว่าการเพิ่มเวลาเทรดจึงเป็นเรื่องดีและเป็นการสร้างโอกาสให้กับตลาดทุนไทยมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับในเชิงของโบรกเกอร์เองก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของมูลค่าการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นด้วยแต่ปัญหามันจะอยู่ที่เรื่องของคนเพราะเนื่องจากว่ามันมีระยะเวลาในการขยายเวลามากขึ้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ต้องทำงานมากขึ้นอย่างกรณีของ Marketing อันนี้อาจจะต้องมีเวลาทำงานมากขึ้นนะฮะตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีผลในเรื่องของต้นทุนของโบรกเกอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับนะฮะ
นะฮะนี่เราก็มีความเห็นจากทางนักวิเคราะห์มีความเห็นจากผู้บริหารโบรกเกอร์
ครับ
มีความเห็นจากผู้บริหารกองทุนมีนายกสมาคมวิเคราะห์การลงทุนมีนายกสมาคมบลจ.
ครับ
นะฮะมีนักลงทุนรายใหญ่
อือฮึ
นี่เป็นความเห็น
นี่เป็นความเห็น
นะฮะที่มันก็ครอบคลุมไปในหลายๆมิติแต่ที่ยังขาดอยู่
ครับ อือฮึ
มิติของนักลงทุนรายย่อยล่ะ
อ่าเออรายย่อยรายย่อย
คือรายใหญ่เนี่ยเขาก็มองแล้วอย่างพี่ป๋องรายใหญ่เขาบอกเขากำหนดตัวเขาเอง
อ่าอ่าอ่า
จะซื้อขายเมื่อไหร่กี่โมงอย่างไร
อ่าอ่า
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฮะด้วยความเคารพ แสดงความเห็นในประเด็นนี้เข้ามาได้นะ
อือฮึ
เราจะรวบรวม
ครับ
นะฮะทำการสรุปรวบรวมเพื่อ ให้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันตัดสินใจเพราะท่านเองก็เป็นส่วนสำคัญของตลาดหุ้นไทย
อืม
ไม่มีเหล่าท่าน ตลาดหุ้นไทยมันก็ไม่คึกคัก
อ่า
ตลาดหุ้นไทยมันก็จะพัฒนาไม่ได้ฉะนั้น เต็มที่เลยฮะ
ครับ
เชิญแสดงความเห็น
อือฮึ
กันเข้ามาได้ในประเด็นนี้ขยายดีหรือไม่ดี
อ่าอ่าอ่า
แต่ที่วันนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดถึง
ครับ อือฮึ
คือจะขยายอย่างไร
เออเออขยายอย่างไร
งั้นผมโยนเป็นโจทย์ไว้แล้วกัน
เออเออเออ
เป็นตุ๊กตา
ครับ
บอกว่าปัจจุบันเรา 10 โมง
อือฮึ
ถึง เที่ยงครึ่งใช่ไหม
ถึงเที่ยงครึ่งใช่
ถ้าเอาเป็นสัก
แล้วก็
9 โมง
อ่าฮะ ถึง
ถึงเที่ยง
ถึงเที่ยง
เพราะเที่ยงครึ่งเนี่ยผมว่ามันก็
อ่าเออเออ
มัน ก้ำกึ่งอะ
เออเออครับคือ
มันเลยเวลากินข้าวไปสักครึ่งชั่วโมงแล้ว
เออเออ
เอา 9 โมง
ครับ
ถึงเที่ยงดีไหม
อ่าอ่าอ่า
แปลว่าภาคเช้าได้3 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พักกันให้มันตามตารางงานปกติอะ
อือฮึอือฮึ
มาเริ่มเทรดอีกทีเอาสัก
ครับ
บ่ายโมงครึ่ง ก็ได้
อ่าบ่ายโมงครึ่งอ่ะ
ใช่ไหมเพราะต้องเว้นวรรคชั่วโมงครึ่ง
ครับ
นะฮะระหว่างภาคเช้ากับภาคบ่าย
อือฮึ
ในแง่ของการบริหารจัดการธุรกรรมที่เกิดขึ้น
ครับ
มันก็ต้องมีเวลาในการไปทำ clearing
อือฮึอืออือ
ในการให้นักลงทุนได้มีการศึกษาข้อมูล
ครับ
นะฮะให้นักวิเคราะห์เองได้มีการไปสแกนดูความเป็นไปของตลาดหุ้น
อือฮึ
ในช่วงเช้าเพื่อที่จะมาทำการ คาดคะเน
อ่า
ทิศทางในช่วงบ่าย
ครับ
ผมว่าสักชั่วโมงครึ่งน่าจะเหมาะสม งั้นเอานะช่วงเช้าเอา9
อืม
โมงถึงเที่ยงดีไหม
อ่า9 โมงถึงเที่ยง
แล้วก็พักไปชั่วโมงครึ่งกลับมาเปิดอีกทีบ่ายโมงครึ่ง
ครับอืมแล้วก็ไปปิด
นะแล้วก็ไปปิด
ฮะ
เวลาเดิม
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะได้2 โมงครึ่งไอ้2 ชั่วโมงครึ่ง เอ้ย3 ชั่วโมง
บ่ายโมงครึ่งไปจบ4
อ่า
โมงครึ่งคือ3
อ๋อ
ชั่วโมง
อ๋อพอได้มันก็ได้เช้าสามบ่ายสามนะ
อ่ะอันนี้ก็ผมพยายามจะให้มันสมดุล
ใช่ป่ะฮะ อ่า
ก็เลยตั้งเป็นตุ๊กตาว่า
ครับ
ถ้าเช้า3บ่าย
อืมอืม
3 รวมทั้งวันเป็น6ดีไหม
อ่า เออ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 นะครับ
มันก็จะสอดคล้องใช่ไหม
ครับ
เหมือนที่พี่สุภชัยกับผมรายงานไปเมื่อครู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเอาใน emerging market เหมือนกัน
อือหือ
นะฮะเกาหลีใต้ก็6 ชั่วโมง
อ่า
มาเลเซียก็6 ชั่วโมง
ครับอืมนะฮะ
ที่แดนภารตะอินเดีย6 ชั่วโมง15 นาที
อ่า
อันนี้ในกลุ่ม emerging market นะ
อ่าอ่าอ่าใช่
ถ้าเอาตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ครับ
ออสเตรเลีย6 ชั่วโมง
อือหือ
สิงคโปร์เข้าไป8 ชั่วโมงและยุโรปเข้าไป8 ชั่วโมงครึ่งและอังกฤษก็8 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ที่สหรัฐอเมริกา6 ชั่วโมงครึ่ง
อืมอืม
งั้นของเรา
เอา
เช้า3บ่าย3รวมกันเป็น6ดีไหม
อ่ากลาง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 ๆอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง Emerging Market กับตลาดที่พัฒนาแล้วดีไหม
นะก็เชิญชวนนักลงทุนทุกท่านแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เต็มที่
เออ ครับ
ว่ามีความคิดความเห็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะทำการรวบรวมนะฮะแล้วก็เพื่อให้ตรงเนี้ย
อืม
นะฮะท่านจะได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อ่าอ่าอ่า
กำหนดชะ
ครับ <laughs>
ตาชีวิตของตลาด
เออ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 นะครับ
เพราะท่านเองก็เป็นส่วนสำคัญอย่าลืมนะฮะ
ครับ
อย่างที่พี่ชัยพูดถึงเมื่อสักครู่นะ
ครับ
ว่าเฮ้ยเรามี product หลายอย่างที่มันไปคาบเกี่ยว
อ่าใช่
กับตลาดต่างประเทศ
อ่าฮะ
เช่นตลาดฮ่องกงใช่ไหม
อ่าใช่
ปัจจุบันเรามีอะไรนะคุณสุภชัย DR ใช่ไหม
อ่าพวกของ DR ของบาบาใช่ไหมฮะ
นี่ผมไล่ดูมีอาลีบาบา
ชาลีบาบาใช่ไหมฮะ อ่าใช่ใช่บาบา80
ไปตู่
อ่า
BYD
ครับ
NetEase
อืม
ผิงอัน
อ่า
Tencent
เออใช่
เสี่ยวมี่
เออ
ที่มันเป็น 80 เนี่ยตัว DR
ครับ
ผลิตภัณฑ์นะฮะทางการเงินที่เป็นอนุพันธ์ทั้งหลาย
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็เรื่องจริงอันนี้ผมว่าพี่ผู้ชัยพูดถูก
อือฮึ อืมอืมอืม
มี point นะ
อ่ามี point มี point นะครับอือฮึ
เอาละฮะก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะ
ฮะ
อัดกันเข้ามาเยอะๆเราจะได้รวบรวมนะฮะและเอาความเห็นของท่านไปนำเสนอต่อ
อ่า ครับ